ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการ ประกอบแผงนะครับที่เราได้ทำการบักกีนะครับลงกระจกกระจกที่ใช้นะครับจะใช้ขนาดหกสิบสี่เซนคูณแปดสิบสองเซนนะครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมี junction box นะครับ ซิลิโคนสีขาวขุ่นนะครับ การเรียงแผงนะครับขั้วทางซ้ายมือเนี่ยครับจะเป็น ขั้วลบนะครับ ขั้วบวกขั้วลบ ขั้วบวกนะครับ ต้องเรียงตามที่ผมบอกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรียงต่างจากนี้นะครับ จะทำให้ใส่ junction box เนี่ยจะกลับขั้วกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดู การแปะกันครับ เพื่อ ยึดนะครับ กระจก กับแผ่นโซล่าเซลล์นะครับ พอเราทำการทานะครับเราก็ใช้ กระดาษนะครับในการปาดกาวออกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ปาดนะครับกาวมันก็จะทะลุขึ้นมาตามขอบของแผ่นนะครับก็ก็จะมาก็จะขึ้น ที่แผ่นนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับทั้งหมด สี่แถวนะครับ แผ่นบนสุดตรงนี้นะครับ จะเป็นขั้วลบนะครับขั้วบวก ขั้วลบ ขั้วบวกนะครับ ระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด ไม่ระวังขึ้นมาก็แผ่นก็จะแตกได้นะครับ โอเคครับสำหรับแถวที่สี่ครับ เหมือนเดิมครับ ยิงกาว แล้วก็ทำการปาดนะครับ ปั๊บ เรียบร้อยครับเราได้ทำการยึดแผ่นแล้ว ทีนี้เราก็จะมาดูการเข้าขั้วต่อ ครับผมทีนี้นะครับพอเราทำการ ติด แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ลงบนกระจกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการต่อขั้วนะครับหรือที่เรียกว่าทำการต่อบัส บัสไวนะครับ บัสไวนะครับ เราก็ต้องตัดให้เป็นเส้นนะครับยาวเส้นละยี่สิบสี่เซนอย่างนี้นะครับ ทั้งหมดสามเส้น อีกเส้นหนึ่งนะครับก็ยาวทั้งหมด สามสิบเซนนะครับ แล้วก็เอามาพับให้เป็นตัว L นะครับ การบัดกรีนะครับ เราก็จะทำการวางนะครับ ครับ เหมือนเดิมนะครับอันนี้ขั้วลบ ออกมาเป็นบวก บวกของแผ่นนี้ก็ต้องมาต่อกับลบกับแผ่นนี้นะครับ ที่มือผมนะครับก็จะเป็นขั้วบวก ขั้วบวกของแผ่นนี้ ของแถวนี้ก็ต้องมาต่อขั้วลบนะครับของแถวนี้ ขั้วลบ สุดท้ายแล้วออกมาก็ต้องเป็นบวกบวกของแผ่นนี้ ก็จะต้องต่อกับขั้วลบของแถวนี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็จะได้ สุดท้ายแล้วนะครับก็จะได้ขั้วสองขั้ว นะครับ คือขั้วลบนะครับกับขั้วบวก นะครับเดี๋ยวมาดูการบัดกรีกันต่อครับ ขั้นแรกนะครับก็ทำการทาปากกา ทาน้ำยาฟักนะครับ เราจะมาบัดกรีตรงกลางกันก่อนนะครับ จะเห็นได้นะครับแผ่นนี้คือขั้วบวกนะครับ เส้นเส้น เส้นจะออกมาจากด้านหลังแผงนะครับ บวกนะครับ สองเส้นนะครับปากี ก็จะมาต่อกับลบนะครับ ครับผม ลบนะครับ ออกมา เป็นบวกครับ ครับ ทีนี้เราก็จะมาบักกีที่ขั้วกันนะครับ หรือเส้นบัสนะครับ ที่เราได้ทำเป็นตัว L นะครับ ระวังนะครับ อย่าให้สาย ของขั้วลบนี่ครับ มาถูกกับสายที่เชื่อมต่อระหว่าง ขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ ของทั้งสองแผ่นนี้นะครับ ครับ ทีนี้เราก็ทำการบักกีลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาไล่กันนะครับ ขั้วลบนะครับ ออกมา ก็จะเป็นลบนะครับ แท่งนี้จะเป็นลบ เส้นนี้จะเป็นลบนะครับ เส้นนี้จะเป็นบวกนะครับ ลบ นะครับ บวกนะครับ ของแถวนี้จะมาต่อขั้วลบนะครับ ของแถวนี้ สุดท้ายแล้วนะครับ บวกนะครับ ก็จะต้องมาต่อลบนะครับ ครับผมเราก็ มาทำการแปะขอบนะครับ ด้วยเทปกาวนะครับ สาม เอ็ม ซื้อมาม้วนใหญ่ๆอย่างนี้ครับ เราก็ทำการตัด ให้มันเป็นเส้นเล็กๆนะครับ ครับ แปะ แปะด้วยนะครับ เว้นขอบให้ห่างจากขอบกระจกสักประมาณ มิลสองมิลนะครับ เพื่อเราจะได้ยิงกาวซิลิโคนนะครับ เสร็จทีนี้นะครับเราก็มาเตรียมกระจกแผ่นที่สองนะครับ โดยการใช้ แอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์นะครับ ทำความสะอาดกระจกนะครับ ครับเราก็มาทำการลอกออกนะครับ เราก็ยิง ห้ามยิงเยอะนะครับ ยิงพอประมาณนะครับ อันนี้ยิงพลาดเป้าไปหน่อยครับ ครับผม ก็แล้วเสร็จนะครับ ขอบนะครับก็จะประกอบด้วย เทปกาวสองหน้านะครับแล้วก็ซิลิโคนครับทีนี้เราก็จะยกกระจกนะครับ มาประกบครับ